สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ ใส่ชุดนักศึกษาอีกแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะไปกันที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะ เพราะว่าวันนี้ ที่มหาลัยธรรมศาสตร์เขามีงาน Open House จริงๆมันวันนี้ไม่ใช่วันแรกหรอก วันนี้คือวันที่สองวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดใช่ อ่า วันนี้วันที่สิบเจ็ดเป็นวันที่สองของงานนะครับผม เราก็ จะไปกันนะ ซึ่งเอาจริงตอนเนี้ย คือ ผมนั้นไปสายอีกแล้ว ออกสายอีกแล้ว เมื่อกี้เพื่อนโทรมาถามว่า ถึงไหนแล้ว ผมบอกเพื่อนไปว่า กำลังนั่งวินไปหามัน แต่จริงๆแล้ว ผมเพิ่งออกจากบ้าน ตอนนั้นยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย โอเคทุกคน เดี๋ยว เรา ก็ตัดภาพไปกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องรีบไปหาเพื่อนแล้ว เพราะว่านัดไว้แล้วตอนนี้คือผมสายแล้ว เดี๋ยวค่อยไป พูดกันอีกทีครับผม
สวัสดีค่ะ เราเจอคิวแล้วนะคะ เราจะไปอะไรกันคะวันนี้เราจะไป
วันนี้เราจะไปธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์กันนะคะ
เราจะไป Open House ธรรมศาสตร์
รอรถ ใช่แบบ Open House ธรรมศาสตร์กัน เราก็ไปกันแค่สองคน เพราะว่าเพื่อนเราไปรอที่ฟิวนะวันนี้เราตื่นสาย
รถมาแล้ว
รถมาแล้วนะคะทุกคนไปเจอกันที่ บนรถ เราจะถ่ายบนรถต่อ
โอ้ โอ้
What? What the fuck? ตอนนี้นะคะ เราถึงที่ฟิลแล้วนะคะ เรากำลังจะไปอ่ามอทอกันนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้นะคะเราจะ
ไปรอรถจะขึ้นรถสองแถวไปมธนั่นแหละ
ใช่เราจะไป
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากเดี๋ยวจะรีบเดิน
ใช่อันนี้คือบันไดนะคะ
ก็ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนนิดนึงนะทุกคน
โอเค let's go
ตัดมาอีกรอบนะทุกคน คือตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงธรรมศาสตร์กันหรอก เอาจริงๆ
ดูรถดิเขาติดอ่ะ
ตอนนี้รถติดมาก แน่นเอียดเลย
เหนื่อยมากอ่ะ
แล้วก็คือมีมีเรื่องนึงจะสารภาพ
ฮะ
ฉันพาแกขึ้นรถผิด
อ้าฉันว่าแล้วนะทุกคน ฉัน ฉันว่าแล้วไม่งั้นฉันคงถึงนานฉันเหนื่อยมากนะ
ความชิบหายก่อนไปธรรมศาสตร์
คืออะไรคือเหนื่อยตาย เหนื่อยตาย
โอเคทุกคนคือ
ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้ เราถึงแล้วลำบากลำบนชิบหายเลย
โคตรเหนื่อย
เออแต่ว่าทีนี้เว้ยคือเราเพิ่งมาถึงใช่ไหมแต่เรามาถึงอ่ะเราเจอคนที่เพิ่งกลับเยอะมาก เรามาสายอะไรกี่โมงละดูดูเวลาดิ
เที่ยงแล้วเนี่ย จะบ่ายหนึ่งแล้วนะ เที่ยงครึ่งแล้วนะ
ตอนนี้ประมาณเดี๋ยวดูเวลาก่อน ตอนนี้ เที่ยงเที่ยงเท่าไหร่วะ
สี่สาม
เที่ยงสี่สิบสามกำลังจะบ่ายโมงที่ผมมามันมีจุดประสงค์ ผมนะ <laughs> เอาง่ายๆนะใครที่ตามช่องผมก็น่าจะรู้ว่าทุกครั้งที่ผมมามหาลัยคือผมมาทำอะไร
อ่ะ
แน่นอนผมมาส่องสาว
อ่ะค่ะ
<laughs> หยอกหยอก
จุดประสงค์จุดประสงค์มันสุดแล้วก็เออขอนิดนึงแล้วกัน
ก็เดี๋ยวจะเรียกว่าไงดีเราไม่รู้ว่าทางเข้างานที่แบบจะไปถึงงานเลยมันอยู่ตรงไหนเราก็เดินตามๆเข้าไป ตัวคนเขาเดินมาไหนเราก็เดินตามเข้าไป
ใช่
เอาจริงๆอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมาธรรมศาสตร์ครั้งแรกก็จะเป็นตอนที่ผมมาถ่าย เอ็ม วี เพลงกับเพื่อน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ส่วนครั้งที่สองก็ คือครั้งนี้แหละที่เรามา Open House มา Open House ที่เขาแทบจะเลิกกันแล้วมั้งเนี่ย
เขาเลิกกันแล้วแหละดูทรงเขากำลังจะกลับ
เฮ้ยแต่ว่าคนเพิ่งมาก็เยอะอยู่
เยอะอยู่
แต่คนที่เพิ่งกลับก็เยอะเหมือนกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเข้างานกันแล้วดีกว่าไป ดีนิ้วหน่อยดีนิ้วหน่อย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์กันแล้ว
ส่วน <laughs> ยังไม่ถึงสักที
ไม่คือ
คุณดูบอกว่ายังไม่ถึงอีกเหรอ
คือตอนนี้เรามาถึงที่นี่เว้ย ทุกคนจำได้ไหมตรงนี้ มันเป็นจุดที่เรานั้นเคยมาถ่ายเอ็ม
ถ่ายเอ็มวีถ่าย เอ็มวี
วี นี่ location นั้นเลย สำหรับใครที่เคยดูแล้วก็จะคุ้นๆแต่ใครที่ยังไม่เคยดูก็ ไปดูซะนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ เดี๋ยวไม่รู้จะไปไหนต่อแต่เดี๋ยวตอนนี้คือมันไม่มีอะไรหรอกแต่ขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ ก็คือว่าตามนั้นแหละทุกคนตอนนี้เราก็จะเรียกว่าไงดีเรานั้น ยังไม่ถึงมหาลัย ก็มันจะเรียกว่าไงอ่ะมันยังอยู่ใน มันอยู่ในโซนของโรงพยาบาลแหละคือตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปแหละ แต่คือทุกคนผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งเลยคือว่า คนเยอะมาก ถ้าเทียบ ถ้าเทียบจากตอนที่ผมมาถ่าย เอ็ม วี อ่ะคือแม่งเทียบกันไม่ติดเลย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเว้ยเพราะว่าตอนที่ผมมาถ่าย เอ็ม วี อ่ะตอนนั้นโรงเรียนยังไม่เปิดเลยแล้วมหาลัยก็ ตอนนั้นยังไม่เปิดทั้งมหาลัยทั้ง โรงเรียนหลายๆอย่างยังไม่เปิดกันเลยเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูคนนะ ตรงนี้คนไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ว่าตรงข้างหน้าข้างหน้าตอนที่เราเดินมาก่อนหน้านี้ คือคนแน่นมากแบบ <laughs> เบียดเบียดเสียดอะ ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ เดินเดินยาวๆเอาจริงๆคือมันไกลมากเลย ฉันฉันจะกลายเป็นหนุ่มแว่น
เอ๊ะแค่เออสวัสดีค่ะ
ไม่น่าเข้าเข้าปะวะ
เข้าเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่เท่ากับ
ไม่เข้า ได้อยู่เท่ากับไม่ได้
ได้เท่ากับได้ทุกคนได้อยู่เท่ากับได้ใครบอกไม่ได้จะทุบหน้ามัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวก็มันน่าจะไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราก็
จะจัดก่อน
ตัดตัดคลิปไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีว่าไม่รู้จะไปเจอกันอีกทีตรงไหนนะเราจะตัดไปทีคือตอนที่เราจะถึงในส่วนของตัว
เราจะไป ปิด ธรรมศาสตร์
มหาลัยแล้วก็ตอนนี้ก็ไปแล้วไป
เอ้ยใส่แว่นโคตรดูดีอ่ะอ่ะ
เจอกันทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราเหมือนเราหลงอ่ะเราเหนื่อยกับการเดินเราเดินทั่วแล้วนะ
นี่ตอนนี้เราไม่หลงแล้วทุกคนเราไม่หลงแล้ว ลืมลืมถอดแว่นคือตอนนี้เราไม่หลงแล้วเพราะว่านี่เห็นไหมเรามีป้ายแล้ว
รู้ได้ไง รู้ได้ไงไม่หลง โอ้ my god
เราเจอ เราเจอป้ายแล้วทุกคน เป็นป้ายบอกว่าคือตอนนี้เรานั้นมาถึงแล้วเราไม่เราไม่หลงแล้ว
ไม่หลงแต่กูจะตายแล้ว
นี่ ในที่สุด
มันมาฉันเหนื่อยมากนะ
ก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้เรานั้นก็ มาถึงกันแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปไหนต่ออันนี้คือไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องเดินไปตรงในในก่อนนะว่า เขาจะให้ไปไหนให้ทำอะไร
คนออกมาคนเขาเพิ่งออกมาเยอะมากเลยนะ เรากำลังจะเข้าไป
ใช่ มีคนที่เพิ่งกลับแบบเยอะมาก แต่เราว่าเป็นประชากรที่เพิ่งมาไง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปต่อเรื่อย
โอเคคือตอนนี้เรา เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะ โอ้โหรถบังบังมิดเลย <laughs> นู่น ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ว่าที่เห็นว่าคือคนเดินกันไปเยอะมาก ดังนั้น ในเมื่อว่าที่ไหนคนเยอะเราก็จะไปที่นั่น
ใช่ค่ะที่ไหนคนเยอะจะไปที่นั่นนะคะ
เพราะว่าเราจะไปส่องสาวกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เราเรา เราต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องเก็บทรงนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่มหาลัยตัวเอง เราต้อง ทำตัวเป็นเด็กดี เดี๋ยวไปทางนี้ เอาตรงก็คืออ่าเดี๋ยวนะ เอาแล้ว
หันกล้องเลยจะมัดผม
skill ของไอทิวทำงานแล้วทำทรงเป็นถ่ายวิวแต่ที่แท้แอบถ่ายสาว รู้นะว่าทุกคนคิดอย่างนี้
เลิกติดตามมันค่ะ
ผมรู้นะว่าทุกคนคิดกันอย่างนี้เพราะผมทำอย่างนี้มาทุกคลิป
หายมาหายฉันบ้างไหมไม่เหรอ
แป๊บหนึ่งฉันตอนนี้คือฉันมีธุระเว้ย
ฉันรู้แหละฉันรู้ฉันรู้โอเคฉันรู้ฉันกำลังเงียบ จ้า
ทุกคนทุกคนอย่ามองอย่ามองผมไม่ดีนะผมคือคนดี
ตั้งใจค่ะ
ผมทำเพื่อทุกคนเว้ยมันคือคอนเทนต์ คนเยอะมากเว้ยทุกคนคือเมื่อกี้เราเข้ากันไปในหอประชุมมาคือแบบคนเยอะมาก ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินออกมาข้างนอกมาดูบรรยากาศด้านนอกแล้ว
เยอะมากคนเยอะมาก รู้จักมาสมมือ
ก็เดี๋ยวเรา อาจจะเดี๋ยวเดินดูอะไรอีก เล็กๆน้อยๆนะทุกคน ผมหล่อกว่า
จ้า
ทางนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรา
จะเดินกลับแล้ว
เอาจริงๆก็เราไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะจริงๆมันมีชั้นสองด้วยนะถ้าเกิดจะขึ้นไป
แต่เราก็ร้อนแล้วตอนนี้เราก็อยากจะไปเที่ยวหมายถึงฉันอยากไปเที่ยวคนเดียว ตอนนี้คือแบบว่าไม่ไหวแล้วอยากจะไปเที่ยวมาก เห็นฉันบ้างไหม
คือคนเยอะมากนะทุกคน ตอนนี้ถ้าถามว่าเราจะไปไหนกันต่อคือแม่งไม่มีเป้าหมายแล้วว่ะ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูสักอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบ จะเรียกว่าไงเดียว คนแน่นมาก แบบ หายใจหายใจไม่ค่อยสะดวกไม่ใช่ขนาดนั้น ก็คือว่า
แต่แต่ว่าแน่นจริงนะ
ใช่คนมาแน่น เราไม่รู้เราจะไปไหนเลยอะคือแบบ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าไงตัดภาพไปอีกทีนึงเดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะไปไหนกันนะทุกคน ไป ก็ทุกคนคือตอนนี้ เอาเป็นว่าพวกเราก็ จะกลับกันแล้ว เพราะว่าเอาจริงอ่ะ
ทำกิจกรรมนิดเดียว
เราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะก็จริงเว้ยแต่จริงเราก็ มาเดินกันเยอะอยู่
ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าเดินแล้วคือคนเยอะด้วยแหละถ่ายได้แบบบางมุมตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะ
ใช่ใช่คนมันเยอะ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเราถ่ายตลอดอะคือแบบติดติดหลังคนอื่นเต็มอะเกือบหลังคนอื่นเต็มกล้องอะเพราะว่าคนเขาเยอะจริงเว้ยทุกคน
ใช่เยอะ
ก็เป็นว่าตอนนี้เราก็จะกลับมาแล้ว คือจะบอกก่อนว่า จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีแค่ไอ้ตรงที่เราเข้าไปกันเมื่อกี้ที่เราถ่ายดูมันไม่ได้มีแค่นั้นนะทุกคน จริงๆมันจะมีอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ามันจะมีรถ ไม่รู้รถแบบไหนนะทุกคนเห็นผมได้ยินเขาประกาศอะจะมีรถให้นั่งไปแล้วเขาจะไปตึกของคณะต่างๆ อันนี้ถ้าเกิดเทียบถ้าเกิดว่าเทียบว่านี่คือมอกรุงเทพไอ้ตึกที่เราเข้ากันเมื่อกี้ก็เหมือนตึกเพชรแหละ มันก็เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์ค
ใช่ ใช่
อ่ะอันนี้คือส่วนตัวที่ผมคิดนะ
ใช่คนก็จะเยอะ
อาจจะไม่ใช่อะไรยังไง แต่คือตอนนี้ก็ ทุกอย่างทุกอย่างดีทุกคนก็บรรยากาศคือดี แต่เสียอย่างเดียว
ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนค่ะเสียไม่เสีย <laughs> อย่างเดียวจริงๆคือร้อนทุกอย่างก็คือดีนะ
ใช่ใช่มันเสียมันเสียแค่ว่าอากาศร้อน
ที่นี่น่าเรียน
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเดิน ออกไปข้างนอกมอแล้วกลับมาแล้วคลิปนี้ก็คือแบบถ่ายอะไรได้น้อยจริงก็ คือตอนนี้ก็เรา ตอนตอนนี้จะพูดว่าเรากำลังจะกลับกันแล้วมารอบที่สิบแล้วเนี่ย
ใช่เราจะได้กลับอันนี้เขากลับจริงๆกลับแบบกลับจริงๆไม่ไหวแล้วจริง
ใช่ทุกคนเราถ่ายอะไรได้น้อยมากๆเลยคลิปนี้แต่เอาเป็นว่าเท่ากับว่าเราได้มาแล้วแค่นี้พอ
ๆใช่
แปลว่าเรามาเช็คอินกันที่นี่แล้วนะ ก็ตามนั้นทุกคนสำหรับใครที่ อ่า ชอบคลิปนี้นะก็ฝากทุกคนที่จะ กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะทุกคนส่วนสำหรับคลิปนี้ก็
ลาไปก่อน
ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย